จะกิน
หอมๆนะ
หอม เป็นสาหร่ายอินโดนีเซียรสเผ็ดร้อนนะ หยุดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวให้เต็มอันนี้ไป อันฉันก็หยุดอันนี้ไม่ได้แล้วชอบให้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เพชรอยู่ในประเทศไทยแล้วนะคะ กลับมาได้สองสามวันแล้วค่ะ ตอนนี้เพชรนั่งอยู่ในรถนะคะ นัดเจอครอบครัวสี่ห้าคนนะคะ หนูนมาแล้วข้างหลังเห็นสองคนกำลังเดินกันมาเลย วันนี้เรานัดครอบครัวของเพชรเองเพื่อจะไปทะเลกันนะ วันนี้จะเป็นวันที่แบบว่าตามสไตล์ตามวัยรุ่นเขาเลยว่าเขาอยากไปไหนก็พาเขาไปที่นั่น เพราะว่า สองสามเดือนถึงจะเจอกันทีนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยค่ะ แล้วก็จะพากันไปเที่ยวมาแล้วหนึ่ง นู่นนู่นนู่นเพื่อนๆเห็นไหม ใครเนี่ยสองคนเนี่ย
สวัสดีครับ
อ่า ชื่ออะไรครับ
เลครับ
ข้างๆชื่ออะไรคะ อ่า มาแล้วสองคนนะคะ รออีกสองคน เร็ว อัญชันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปซื้อกาแฟ ชุดแบบว่าขาวกันเลยนะ ตอนนี้ก็แวะซื้อกาแฟกัน เป็นแบรนด์ที่แบบว่ามีทุกปั๊มอะ หลังจากขับรถมาเกือบสองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบางแสนจุดชมวิวเรียบร้อยแล้ว สมาชิกทั้งหลายก็ลงไปถ่ายรูป นี่เป็นจุดชมวิวถ่ายรูป เขาสามมุกนะ ผู้คนก็มีจุดประสงค์เดียวกันก็คือมาถ่ายรูป ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดชมวิวเขาสามมุกของบางแสนเป็นอย่างไร น่าตื่นเต้น ค่ะและนี่ก็คือจุดชมวิวเขาสามมุกไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่คือวิวของบางแสนนะคะ เป็นเขต มีตลาดอยู่ตรงนู้นนะเห็นปะเห็นลมมาเร็ว เหมือนเป็นอ่าวเป็นเบอะไรสักอย่างไทยนะซีฟู้ดที่กินแล้วจะหยุดกินไม่ได้ผัดผักบุ้งก้านนะใบน้อยเน้นก้านคังกุ้งภาษามาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เรียกว่าคังกุ้งเกาหลีเรียกว่าอะไร
Morning Glory.
ข้าวเหนียวไหมพวกเธอกินข้าวเหนียวกันปะนี่คือส้มตำปูปลาร้าสีแบบว่า
กินแตงกวาไหมใครกินแตงกวาบ้าง
แตงกวาอร่อยนะ
ก็กินเลย
มาแล้วหนึ่งช้อน
ให้แบบ
เออให้มันฟูใช่ไหมเออโอ้โห
คนๆ
จุ่ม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 เยอะๆช่ำๆ
มา
ชิมอะไรด้วย
เออแม่มาหลังจากทานมื้อเที่ยงกันเสร็จเราก็เข้ามาพักในห้องก่อนค่ะ เพราะว่าตอนกลางวันแดดแรงมากไม่สามารถออกไปไหนได้เลย เข้ามาดูห้องพักกันค่ะ เป็นโรงแรมใหม่นะ ไม่ได้ตั้งอยู่บนชายหาด ตั้งอยู่ห่างจากหาดประมาณหนึ่งกิโลค่ะ เรามีรถยนต์ก็โอเคเลย มาดูลักษณะของห้องกันก่อนค่ะเพื่อนๆ มีแก้วน้ำแก้วกาแฟ มีที่แขวนเสื้อ มีชั้นวางหมวกด้วย มีชั้นใส่รองเท้าอีกต่างหาก ว้าว เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดเลยนะคะ เพชรเข้าพักวันเสาร์ค่ะ เตียงเดี่ยวไม่ว่างเลยจองเป็นเตียงคู่แทนค่ะ โรงแรมนี้จะยุ่งนะคะ ในช่วงเวลาศุกร์เสาร์อาทิตย์ ห้องน้ำก็ไม่ค่ะ ครบครันมีครบทุกอย่างเลย ยาสระผมแปรงสีฟัน สิ่งที่ชอบมากๆคือตู้เย็นขนาดใหญ่เดียขนาดกลางใส่ของกินเนี้ยได้อย่างสบายเลย ตู้เย็นใหม่ด้วย แล้วสิ่งที่ชอบที่สองก็คือสมาร์ททีวีค่ะเพื่อนๆที่สามารถเปิดช่อง Netflix สามารถเปิดช่อง YouTube แล้วก็รายการช่องทีวีมีเยอะมาก ราคาของห้องพักนั้นก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะราคาพันต้นๆนะคะเพื่อนๆ ภายในห้องนี่สิ่งที่ชอบต่อมาก็คือแอร์ค่ะเพื่อนๆ ชอบกระจกชอบผ้าม่านที่โล่งโปร่งสบายห้องไม่มืดค่ะ สว่างแบบแสงธรรมชาติ เตียงผ้าห่มหมอนลักษณะใหม่หมดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นโรงแรมใหม่ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะวิดีโอนี้นะคะเพชรก็จะใช้เวลาดีๆกับครอบครัวค่ะ แล้วเพชรเพิ่งกลับมาจากอินโดนีเซียนะคะ เพชรก็เลยเอานี้มาด้วย มาดูกันสิ่งนี้ที่เขียนว่าเข้ามาเลยค่ะโกดักอินโดนีเซีย เดี๋ยวจะมาลองให้สมาชิกกินกันนะ เชิญค่ะ นั่งตรงนี้ก่อนเลย
เย็นจัง
อันที่สองเป็น Product อินโดนีเซียเช่นกันเป็นชิปนะ เคยเห็นอันนี้มาก่อนไหม เคยเห็นไหม
อืม อืม
เคยกินไหม ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคย
อันที่สามเป็นถั่วเหมือนถั่ว
อันที่
ลิสงสี่จะเป็นเรียกว่าเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของอินโดนีเซีย แต่คนไทยเราก็จะมียี่ห้อนี้อยู่ยี่ห้อหนึ่งใช่ไหมที่ตอนเด็กๆทุกคนจะกิน แต่ว่าวันนี้
อืม
ซื้อของอินโดนีเซียมาเพื่อให้ลองซื้อมาสองห่อ วันนี้ก็จะให้ทุกคนได้ลองกิน snack ของกินเล่นของอินโดนีเซียนะว่าจะถูกปากคนไทยหรือเปล่า อันนี้ที่ ออนไลน์เนี่ยโด่งดังมากเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือน ของที่มีโปรตีนกินแล้วแบบว่าให้สารอาหารแล้วก็ดังมากเลย มีคนหลายคนที่บอกว่า ซื้ออันนี้มาฝากหน่อย ซื้ออันนี้มาฝากหน่อย
หอมหอมนะ
หอม
ตอนแรกนึกว่าจะหวานกินเหมือนจะหวานแต่ เค็ม เหมือนมันฝรั่งทอดกรอบ เค็มเค็ม แปลก
หนึ่งถึงห้าให้รีวิวเท่าไหร่
ๆสอง
ชอบ ซื้อกินเองไหม มาเดี๋ยวเฟิร์นจะลองกินบ้างเทมเป้อินโดนีเซีย อ่า
เค็มๆเหมือนขนมไทยอันหนึ่งแต่ว่าคิดคิดชื่อไม่ออก
หนึ่งถึงห้าให้คะแนนเท่าไหร่
ให้สอง
โอ้ สอง อ่าริวกับอัญชันจะลองกินเทมเป้
เทมเป้
นี่ไงชื่อมันเขียนอยู่ว่าเทมเป้มันเหมือนถั่วเน่า อันนี้ product ของอินโดนีเซียชิปนะ
อืมอืมอืม จริงเหมือนอะไรไทยๆสักอย่าง
มันฝรั่งทอดกรอบ
มันฝรั่งทอดกรอบ
ไม่มีกลิ่นอะไรที่แตกต่างจากมันฝรั่งเลยเหรอ
อร่อยอ่ะ อร่อยเหรอ เอาฝรั่ง
กินเปิดเหรอ หนึ่งถึงห้าให้เท่าไหร่
อร่อย
ชอบไหม
ให้เต็มเลย อร่อย
อืม
กินแบบเพลิน
อ้าวสองคนนี้ให้ห้าทับห้าเลยเหรอ
สิบ
ให้คะแนนเต็มแค่ห้าให้สิบเลยเหรอ
สิบ
ว้าว ดูหน้าซอง
เนี่ยคือมาซิงเกิลกิน
อ๋อพี่ภาษาเกาหลีด้วย
กินกับข้าว
อ๋อเหรอ คนเกาหลีต้องกินสาหร่ายกับข้าว ข้าวห่อ
กับกุ้งดองเงี้ยเหรอ
ข้าว
แต่คนไทยกินสาหร่ายเปล่าๆเล่นๆ
ไม่มีข้าวไม่กินเนาะ
รสชาตินี้เป็นไง
เผ็ด มาก
เผ็ดเหรอ
เอ้า
เผ็ดแบบ ไม่ได้ต้องกินน้ำอ่ะ
เผ็ดปลายลิ้น
เผ็ดได้ต่อกินได้ต่อ
เห็นลิ้น
เหรอ
อ่ะ เค็มๆนิดนึงอุ๊ย เห็นนะ
เผ็ดเหรอ
เผ็ดละอุ๊ย เผ็ด จริงอันนี้ไม่เผ็ด
ชอบไหม
เผ็ดอ่ะ
อ้าวเผ็ดคนไทยก็กินได้อยู่แล้วนี่ของเผ็ดอ่ะ
ก็กินได้แหละมันเริ่มเผ็ดละ
โอเค
อะไร
อ้าว เต็มห้า
ห้า
โอ้ อันฉัน
อร่อยนะ
สี่เผ็ดเกินไปสำหรับอันฉัน
ให้ห้า
ว้า
โอ้ยหนึ่งไม่ได้ของเผ็ด
ไม่ชอบ snack หมี่คนอินโดนีเซียเรียกไอ้นี่ว่าหมี่อะบะหมี่แห้งอะ อ่าสีเข้ม
เหมือนเหมือนแบบทางร้อนอืม
กิน กิน กินยำยำทางน้อย
อร่อยนะ
ช่วยเปลี่ยนเขาด้วย
กิน
อร่อยนะ
อันชันเป็นยังไง
อืม
ชอบเหรอ เป็นไง
อร่อย
แต่จะจืดไหม
คือจืดไม่มีรสชาติ
เออเออมันไม่เค็ม
กินได้เรื่อยๆเหรอ
จืดไม่ค่อยเค็มไง
เต็มห้า
จืดจืด
โอ้ย
อร่อยเกินหกแล้วกัน
สี่มันไม่ค่อยเค็มเค็ม
ให้เต็มไปเลย
เคย ว้าวนี่คือเอฟเฟกต์หยุดไม่ได้แล้ว
ใช่
เดี๋ยวให้เต็มแล้วชอบให้เต็มสิบก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะลองชิมเทมเป้แบบทอดของอินโดนีเซีย
แต่ละคน
อืม อืม คำคำมัน
เออคล้าย
อร่อย อันนี้ชอบเอออันนี้กินได้เรื่อยๆอืม หยุดไม่ได้ ห้าเต็มห้า อร่อย
เรื่องหอยแมงไง
อันนี้กลิ่นกลิ่นแบบไม่มีกลิ่นอะไรเลยอ่ะ อืม
ไม่ซื้อมากิน
ใครชอบอ่ะ ชอบกันเหรอชอบกันเหรอ
คือคนถ่ายชอบมาก
อืม คุณแม่ไม่ชอบอ่ะเปรี้ยวอ่ะฮะ
ทำไมอ่ะ ใช่ไหม เหมือนกันเหรอ
ของแผ่นเลย
โอ้
อืมอันนี้กินได้
รอก่อน
ๆรอก่อน
เหรอไม่มาแล้ว
เดี๋ยวมันมา
สี่เต็มห้า ก็คือเป็นรีวิวขนมของพวกเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ